เฉลยแบบฝึกหัดทักษะภาษาในหน้า 39 นะคะคำสั่งค่ะ ผันวรรณยุกต์คำที่กำหนดให้แล้วเติมลงในช่องว่างตามเสียงวรรณยุกต์นั้น มีทั้งหมด 3 ตารางเรามาดูที่ตารางแรกกันก่อนนะคะ ตารางแรกค่ะ ตัวอย่างนะคะ เตา เต่า เต้า เต้า เต๋าคำต่อไปค่ะ ปา ปาเป็นอักษรอะไรคะ เก่งมากค่ะ อักษรกลางนะคะ อักษรกลางเสียงสามัญก็ไม่มีวรรณยุกต์อะไรเลย ปา ป่า นะคะ ต่อไปป้า ต่อไปป้า ต่อไปป๋าค่ะ ถูกต้องนะคะ เก่งมาก ต่อไปคำว่ากลองค่ะ เสียงสามัญกลองอกลอง เสียงเอกค่ะกลองอกลองกลองไม่เอก กล่อง เสียงโทค่ะกลองอกลองไม่โท กล้อง เสียงตรีนะคะกลองอกลองกลองไม่ตี กล้อง เสียงจัตวาค่ะกลองอกลองกลองไม่จัตวา กล่องนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ คำว่าออน เสียงสามัญออนนะคะ เสียงเอกค่ะออนออนออนไม่เอกอ่อน เสียงโทออนออนออนไม่โทอ้อน เสียงตรีนะคะ อ อนออนออนไม่ตีออน อ อนออนออนไม่จัตวาอ่อนนะคะ ต่อไปค่ะ ตารางที่2ค่ะ มีสอเสือถอถุง หอหีบ ขอไข่เป็นพยัญชนะต้น นักเรียนเดาสิคะว่าเป็นคำในอักษรอะไรคะ เก่งมากค่ะ อักษรสูงนะคะ อักษรสูงผันได้ทั้งหมด 3 เสียงนะคะ เริ่มที่เสียงเอกค่ะ ตามตัวอย่างนะคะ สู่ สู้ สู ตรงนี้เหมือนกันค่ะ ถา ถา นะคะ ท่า ถา นะคะ ต่อไปค่ะ ห่าง เสียงเอกนะคะ ห้าง หาง นะคะ ต่อไปค่ะ ขาม ข้าม ขาม เสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปนักเรียนมาดูตารางต่อไปค่ะ ตารางที่3นะคะ ตารางที่3มีททหารมม้ารอเรือยอยักษ์เป็นพยัญชนะต้น นักเรียนเดาสิคะว่าจะเป็นอักษรอะไรคะ เก่งมากค่ะ เป็นอักษรต่ำนั่นเองค่ะ อักษรต่ำก็ผันได้3เสียงเช่นเดียวกันนะคะ แต่จะเริ่มที่เสียงสามัญค่ะ แล้วก็โทแล้วก็ตรีค่ะมาดูค่ะ ตัวอย่างนะคะ เทาเท่าเท้า โมค่ะ โม โม นะคะ โม รูปวรรณยุกต์เป็นเอกแต่ออกเสียงเป็นโทนะคะ รูปวรรณยุกต์เป็นโทออกเสียงเป็นตรีค่ะ อันนี้เป็นอักษรต่ำนะคะต่อไปค่ะ รอน ร่อน ร้อน เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องจำให้ได้ว่าอักษรตัวไหนอยู่ใน หมวดหมู่อักษรไหนนะคะ กลางสูงหรือต่ำนั่นเองนะคะ ตรงนี้สำคัญมาก ยาม ย่าม ยามนะคะ เฉลยแบบฝึกหัดทักษะภาษาในหน้า 40 นะคะคำสั่งเติมวรรณยุกต์ให้เป็น คำที่มีความหมายนะคะ ก่อนอื่นคุณครูจะต้องชี้แจงกับนักเรียนก่อนว่าเมื่อนักเรียนจะเติมวรรณยุกต์ไม่ว่าจะเป็นเอกโทตรีหรือจัตวา นักเรียนจะต้องใส่ตรงส่วนท้ายของพยัญชนะต้นนะคะ คำแรกค่ะคำว่านะจ๊ะเติมไม้อะไรคะ ไม้ตรีนะคะ ต่อไปคำต่อไปค่ะ เดือดร้อนไม้อะไรคะเก่งมากค่ะไม้โท คำต่อไปเอ็นดู เติมไม้เตะคูนะคะ คำต่อไปค่ะเนื้อย่าง นะคะคำต่อไปค่ะ ร่มเย็น คำต่อไปป่าไม้นะคะ ต่อไปค่ะส้มตำ ต่อไปค่ะใช่จ้า คำต่อไปนะคะ ต่อสู้ คำต่อไปค่ะ วิ่งเล่นนะคะคำต่อไปค่ะก๋วยเตี๋ยว คำต่อไปค่ะร้องไห้ ภาษาในหน้า 41 นะคะนำคำในวงเล็บมาผันวรรณยุกต์แล้วเลือกเติมในช่องว่างของประโยคค่ะ ข้อแรกนะคะ คำในวงเล็บคำว่าเสือค่ะ ฉันเห็นภาพเสือนะคะ โอ้ เสือ สอเอือ เสือนะคะ นอนบน เสื่อ สอเอือ เสือ เสือไม่เอก เสื่อบนเสื้อนะคะ สอเอือเสือ เสือไม่โท เสื้อบนเสื้อของพี่นั่นเองค่ะ ข้อต่อไปค่ะคำวงเล็บคำว่า กลองค่ะ กลอง เล็กๆอยู่ในกล่อง ใกล้ๆกล้อง ถ่ายรูปนะคะ ต่อไปคำว่า รองนะคะ น้องทำรอง เท้าตกในร่องน้ำจึงนั่งร้องไห้นะคะ ต่อไป แม่นั่งข้าง นั่งข้างอะไรคะ นั่งข้างเตา เห็นเต่า คลานมาใกล้จานที่มีรูปลูกเต๋า